สวัสดีจ้าวันนี้มายืนยันตัวตนด้วยการกินข้าวกับคุณแม่จ้ะ <coughs> วันนี้พี่สาวเอาบัวมาให้น้ำจ้ะบัว นี่บัวน้ำจ้ะ ให้ขอกินหน่อยบัวสดๆนะพี่เขาปลูก ถ้าใหม่ๆหวานมาก อิ่มแล้ววะ งง เห็นตัวเองงง <laughs> ยายกินเบิดแล้วตำบักหุ่งกินเบิดแล้วบ่ถ่ายยายจอย ก็จะมีน้ำซุปค่ะ ไว้ป้อนนะคะ แล้วก็ ต้มหัวปลานะคะ อาหารแบบบ้านๆจ้ะ ทุกมื้อนี้ได้ป้อนแล้ว มือ ได้ป้อนแน่บ่ป้อนแน่ ก็กินได้มั่งไม่ได้มั่งอะจ้ะ โอ้เส้นเล็กค่ะเส้นเล็ก ลวกเปื่อยไปมั้งเนี่ย เส้นเล็ก ตำบักหุ่งใส่บะกอก ยาย โอ้ บ่กินข้าว บ่กินข้าวยาย อ่ะ มาดูแล ช่วยน้องมาดูแลแม่ช่วยน้องจ้ะ นะคะ น้องไปขายของ เราก็ดูแลไป อันนี้คือ ทำจริงๆค่ะไม่ได้ว่าเราจะ พอออกสื่ออย่างนี้เราต้องทำแบบนี้ไม่ใช่นะคะทำประจำ ทำประจำค่ะทำประจำ ตั้งแต่แม่ไม่ค่อยแข็งแรงก็จะทำแบบนี้ประจำค่ะ มากินด้วยกันได้ พอยัง ฮะ เวลาท่านไม่สบายเราก็สามารถดูแลท่านได้เนาะ นะคะ ยายจอยทำแบบนี้ประจำค่ะเพื่อนๆนะคะ มาทีไรก็ทำแบบนี้ประจำค่ะ หลายปีแล้วนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเลยค่ะ มันจะยาวไปเนาะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องคลิปของยายจอยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ